โอเค วันนี้ผมก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อเป็น I love เชียงรายอีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> หมายความว่าเราจะไปเที่ยวดอยกันอีกแล้วใช่ไหม อ้าวเก่าคือวันเนี้ยมันก็มีการเขียวนะครับผมแล้วใครโฟโมนะตีมือเลย <laughs> นะสวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันนะครับผมเป็นการดมกาวเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับชาว Dogecoin นั่นเองนะโอเค แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะพูดถึง Dogecoin นะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin กันก่อนนะครับผมว่าตอนนี้มันเป็นยังไงโอเคหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการปิดเส้นมาเรียบร้อยนะครับผมเส้นสีเขียวเนี่ยอร่างเลยทีเดียวนะหลังจากที่เราเจอเส้นสีแดงแบบ โอ้โหบาดเจ็บล้มตายกันเป็นแถบเลยนะครับผมโอเคแล้วทีเนี้ยมันมีไอ้นี่นะครับผมมันมีสีเขียวขึ้นมาตรงนี้อ่ามาลากลากขึ้นเหมือนเหมือนลากมารออ่ะลากมารอตรงเนี้ยเออแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ take profit แล้วก็จบไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งอิทธิพลของเส้นสีแดงเนี่ยยังใหญ่อยู่ยังใหญ่กว่าเส้นสีเขียวนะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยไอ้ volume เนี่ยมันก็น้อยกว่าจริงๆนั่นแหละนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยที่มันลงมาตรงนี้นะครับผมแล้วเกิดสัญลักษณ์อ่า hidden divergence เรียบร้อยเนี่ยมันเป็นการแค่ว่าปรับตัวเพื่อเกิด sideway ตรงนี้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับในวันนี้คือก็ดูไปก่อนอ่ะมันยังไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นนะครับผมส่วนไอ้เส้นไอ้ที่มันสวิงตรงนี้นะครับผมมันก็ทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันยังค้างอยู่ข้างบนแต่ไม่รู้ว่ามันจะ sideway แบบ sideway down ไปอีกนานแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆนะคนเนี่ยเริ่มที่จะเข้าซื้อค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมคือถ้าเกิดสังเกตว่านะครับผมเวลามันหลุดมาเส้นนี้ทีไรเนี่ยมันก็จะมีคนขึ้นมารับเสมอขึ้นมารับเสมอนะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปว่าถ้าเกิดว่ามันชนเส้นอ่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้นะครับผมแล้วตกลงมาเนี่ยก็ยังเป็นปกติของมันอยู่แต่ทีเนี้ยสัญญาณของมันนะผมอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันทำตัวปรับขึ้นนะเอาจริงเนี่ยคือแบบมันมันแบบนิดเดียวแล้วอ่ะมันมันเริ่มที่จะแบบอื้ออีกนิดนึงอ่ะอ่าขยายขึ้นมาดูนะผมก็มีโมเมนตัมที่แบบเนี่ยอีกนิดนึงแล้วอ่ะอีกนิดนึงอ่ะตรงนี้ <laughs> แล้วนะครับผมแล้วดูเนี่ยแล้วดูเส้นเนี้ยดูเส้นเนี้ยเอออันนี้คือยกโลใช่ไหม ยกโลเดี๋ยวเราเอาอะไรให้ดูนะครับผมมันมีการยกโลใช่ไหมตรงนี้กับตรงนี้ถูกไหมเอออันนี้คือยกโลจริงๆไหมอ่านี่ยกโลเหมือนกันก็แสดงว่ามันเริ่มเป็น convergence ก่อนนะครับผมดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการแบบไหลลงไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่เกินเส้นเนี้ยมันก็น่าจะไหล ลงไปแล้วก็ค่อยๆบีบเข้าหากันนะครับผมไอการที่ว่ามันเป็นเส้นแบบเนี้ยยาวลงมาเลยนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่า falling wedge นะครับผม ซึ่ง falling wedge เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นถูกป่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเราก็ต้องดูก่อนก่อนว่ามันจะสามารถเบรกเส้นช่วงประมาณสัก สี่แปดเจ็ด ได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับในวันนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มันไม่เบรกเนี่ยมันจะต้องลงมาช่วงประมาณ สี่ สี่ ห้า ก่อน สี่ สี่ ห้า ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ sideway ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็บีบลงไป แต่ท้ายที่สุดเนี่ยถ้ามันถึงช่วงประมาณ สี่สี่สาม เมื่อไหร่นะครับผมมันก็คงที่จะเป็นแบบมีอะไรแบบรุนแรงแล้วแหละ ก็วันนี้ยังทรงๆตัวอยู่สักประมาณวันที่ สิบหก พรุ่งนี้นะครับผมน่าจะรู้ผลแล้วแหละว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับผมแล้วดู time frame week นะครับผม time frame week นี่ก็มีการแบบเขาเรียกว่าไงอะจากการเปิดเส้นมานะครับผมร่วงลงมาอย่างรุนแรงแล้วก็ถูกดูดขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ราคาของมันเนี่ยมันก็ยังทรงๆอยู่อ่าโซนนี้อยู่ ก็ยังไม่น่าจะมีอะไรกังวลนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะลงมาจริงๆเนี่ยแนวสุดท้ายนะผมช่วงประมาณ สี่สิบสี่ ตรงเนี้ยถึง สี่ ประมาณ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ตรงเนี้ยนะครับผมมันจะต้องรับให้อยู่ ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยก็เสร็จเลย อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนี่ยเขาไม่เล่นกันนะผมเขาเล่นมา อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปเลย สองหมื่นสี่พัน เป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะผมนะตอนนี้ ส่วนวันนี้นะผมผมก็น่าจะพูดเล็กๆน้อยๆนะผมนะเรามาดู Bitcoin Dominance กันนะผม Dominance เนี่ยโอ้โห พุ่งสูงปรี๊ดเลยนะผมในช่วงอ่าสี่ชั่วโมงก่อนนะผมว่าแปดชั่วโมงที่แล้วนะผมก็มีการแบบเอ่อพุ่งขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญใช่ไหมแต่ว่า Dominance เนี่ยมันค่อนข้างที่จะขึ้นมาเกือบเกือบเปอร์เซ็นต์นะเนาะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะผมพุ่งขึ้นปูดเลยนะอ่าตามเส้นนี้นะผมตามเส้นนี้เลย แต่ก็อย่างไรก็ดีนะผมอ่าการขึ้นของ Dominance เนี่ยนั่นเท่ากับว่า Bitcoin ของเรานะผมเริ่มฟื้นตัวทีละเล็กทีละน้อยแล้วแหละเห็นไหมคือถ้าดูการปกครองแล้วเนี่ยมันเริ่มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับผมปรับตัวขึ้นแสดงว่าเริ่มกลับมาเป็น Bitcoin Season เนาะส่วน Market Cap นะครับผม Market Cap เนี่ยเริ่มที่จะเหมือนกับว่าเริ่มฟื้นตัวของมันนะครับผมเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับผมแสดงว่า Market Cap เนี่ยมันก็จะเริ่มกลับมาแล้วเนาะเอ่อคนเริ่มที่จะเข้ากล้าเข้าลงทุนอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะแบบค่อยๆฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าถามว่าเงินเข้าเอาคอยไหมตอบเลยว่ายังครับผมยังมันต้องขึ้นบิตคอยน์ก่อนโอเคแล้วก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เนาะแต่ว่ามันเป็นการ sideway เรื่อยลงไปเรื่อยๆนะครับผม ETH เนี่ยมันลงมาถึงจุดที่ ผม mark ไว้แล้วนะครับผมก็คือช่วงประมาณสักเอ่อสามแปดนะสามแปดเจ็ดถึงสามแปด สามหกอะไรประมาณนี้นะผมก็ช่วงโซนนี้ก็จะเป็นช่วงที่โซนน่ากลัวแล้วแหละ ถ้ารับลึกจริงๆนะผมก็ช่วงประมาณสามสี่สองเก้า นะถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอ่าวัวอยู่แต่อย่างไรก็ดีนะผมอันนี้ถ้าเกิดว่ามองว่ามันเป็นขาขึ้นอยู่นะผมอ่ามันจะต้องไม่ไม่เลยโซนนี้แน่นอนโอเคลูน่านะผมตอนแรกเนี่ยผมเห็นเส้นอ่าเส้นเนี้ยผมก็แบบคิดว่าดีใจเอ๊ะมันจะขึ้นหรือเปล่าวะ มาดูบิตคอยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเออรู้เลยก็สัญญาณนะครับผมสัญญาณของลูน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีใช้ได้เลยทีเดียวเพราะว่าเส้นตรงนี้นะเส้นตรงนี้มันมีการเบรกเส้นมานะครับผมอาจจะมีการ sideway ออกข้างก่อนนะครับผมสำหรับลูน่าเนี่ยยังไม่ขึ้นนะคือมัน test ฐานเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยคือแบบทุกอย่างจบแล้วอ่ะคือมันกลายเป็นว่ามันกลับตัวนะครับผมซึ่งการกลับตัวเนี่ยมันจะต้อง sideway สักพักหนึ่งก่อนนะครับผมกะก่อนที่มันจะเป็นขาขึ้นเออตอนนี้คือมันเป็นขาลงอยู่เราลองเอาเครื่องมือตัวนี้มาวัดเลยดีกว่านะครับผมไอ้เจ้าตัว Fibonacci Speed นะครับผมเราก็ลงมาปื๊ด ตรงไหนดี ตรงไหนตรงไหนที่เป็นแนวรับนะโอเคเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะเห็นแนวสูงสุดของมันนะครับผมนี่ตรงนี้แล้วก็ทำองศาลงมาตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเทรนอย่างชัดเจนนะครับผมก็ประมาณเส้นนี้ดูท่าทางมันก็น่าจะมีการ sideway แล้วแหละถ้าบิตคอยน์นะผมมันไม่ลงมากกว่านี้อันนี้ก็จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมสำหรับลูน่าโอเค Polkadot นะครับผมสภาพเนี่ยก็เหมือนบิตคอยน์อยู่เยอะเลยนะครับผมก็เนี่ยก็มีการปรับตัว ลงแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นเนี่ยมันเบรกเส้น trend line ตัวนี้มาเรียบเรียบร้อยนะครับผมดังนั้นเลยเนี่ยไอ้เส้นนี้เนี่ยก็พับเก็บไปอ่ะก็เหลือจะประมาณ sideway ออกข้างนะครับผมก็ sideway down อาจจะเป็น falling wedge หรือไม่แน่ก็จะเป็น flag เส้น down นะครับผมถ้าเกิดเส้น down อย่างเงี้ยคือแบบมันอาจจะพุ่งขึ้นทันทีนะครับผมประมาณเนี้ยได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันพักมาเสร็จปุ๊บแล้วร่วงลงต่อเนี่ยคือแบบอันนี้ไม่รู้แล้ว <laughs> คือราคาตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นราคาหลุมแล้วแหละเพราะว่าสังเกตดูนะครับผมคือตรงเนี้ยมันมันลงมาเยอะแล้วอะโอเค ADA เหรอ อืมยังไม่อยากพูดถึงอะ ไปเถอะไป bye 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 โอเค อี จี แอล ดี นะผมโอ้โหโดนหนักกว่าเพื่อนเลยนะผมโซนที่ผมเอ่อ mark ไว้นะผมลงมาแตะนิดนึงนะครับผมมาแตะตรงนี้เห็นป่ะ คือโซนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันรับอยู่ มันก็จะสามารถเด้งต่อขึ้นไปอย่างรุนแรงได้ นี่เห็นป่ะคือเนี่ยมีแต่เขียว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 เลยนะครับผมนะช่วงประมาณประมาณแปดชั่วโมงที่แล้วนะครับผม บิตคอยน์เนี่ยไม่ได้ถล่มอะไรแต่อย่างใดนะผมก็มีการปรับตัวฟื้นฟูสภาพค่อนข้างที่จะอืมใช้ได้เลยนะผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนเส้นนี้แล้วก็โค้งตัวกลับขึ้นไปได้นะผมก็จะสบายมากเลยก็สามารถ confirm ได้ว่ามันเป็นขาขึ้นเนาะแต่ว่าทีเนี้ยต้องรอ Bitcoin นะผมฟื้นตัวก่อนเพราะว่าเส้น confirm เนี่ยยังไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันบ่งบอกชัดเจนนะผมว่ามันกำลังจะขึ้นต่อแต่อย่างไรก็ดีนะผมเส้นนี้กับเส้นเนี้ย มันลงมาวัดสองรอบแล้ว ดังนั้นมันก็เกิด double bottom นะผม อี จี แอล ดี เนี่ยอาจจะมีการฟื้นตัวก่อนชาวบ้านเขาเลยนะครับผม อ่ะไปพร้อมๆกับ Luna เลยทีเดียวโอเคเรามาดู Rose กันนะครับผมตัวนี้น่าเก็บมากดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันถล่มอีกรอบนึงเนี่ยสามารถ รับได้อีกรอบนะคือตอนนี้ผมมาตั้งออเดอร์ไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ถามว่ามันรับได้ไหมได้ก็ดีอ่ะมันประมาณว่าได้ก็ดีนะครับผม ก็เป็นไม้ใหญ่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเพราะว่าไอ้การที่มันจะลงมาอีกรอบนึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากมาก นะครับผม แล้วเวลาเราดูเส้นเทรนเนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะมันเบรกออกตรงเนี้ยแล้วดู speed Fibonacci ด้วยเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะครับผมมันก็ breakout ออกมาแล้วมาเส้นนี้แล้วนะครับผมแต่อาจจะมีการแบบเอ่อขึ้น เล็กน้อยนะผมทำเทรนแบบขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอออาจเป็นไปได้นะครับผมก็สภาพเนี้ยก็น่าจะเป็นไปได้แต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นะผมคือ volume เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาอยู่พอสมควร ดังนั้นแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นการที่ว่าไอเนี่ยมันน่าจะขึ้น wave หนึ่งหรออ่าของ Elliott ใช่ไหม แล้วมันไม่แลบตรงนี้ถูกไหมเออ น่าจะเป็นขึ้นสองอะไรอย่างเงี้ยขึ้นสองขึ้นสามอะไรเพราะว่าไปนะครับผมแต่ตรงเนี้ยถ้าจากถ้าสังเกตดูดีๆเลยนะผมการ run trend ของมันเนี่ยมันเริ่มจากตรงนี้เลยนะเออมันเริ่มจากตรงนี้เลยซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งแล้วแหละหรือไม่แน่ก็ทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งแล้วลงสอง <laughs> เป็นไปได้นะครับผมต่อไปดู SAND ลูกรักของเรานะครับผมเราก็อ้าวนี่นะครับผมมันลงมาช่วงประมาณสักศูนย์อ่า สี่จุดหก เรียบร้อยนะครับผมช่วง สี่จุดหก เนี่ยก็เป็นแนวรับสำคัญอยู่พอสมควรนะครับผมถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้มาเมื่อไหร่เนี่ยก็ไปรอรับที่แถวแถวบริเวณสองดอลกว่าๆนะครับผมสอง สามจุดหนึ่ง ประมาณช่วงนี้นะครับผมกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ถ้าเกิดว่ารับได้นะผมอาจจะมีการกลับตัวขึ้นไปก็ได้นะตอนนี้ถ้าเอาตรงๆเลยนะผมก็คือไม้ที่ดอยไว้อะก็ปล่อยๆไปก่อนถ้ามันเป็นเงินเย็นนะผมก็ปล่อยๆสบายไปนะครับผมแล้วก็ซื้อช้อนต่ำมาแทนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าแผนของคุณเป็นแผนระยะยาวเนี่ยตัวเนี้ยก็ยังตอบโจทย์อยู่เนาะส่วนกาล่านะครับผมกาล่าเนี่ยพูดตรงๆเลยนะผมมันเสียทรงมาตั้งแต่ตรงเนี้ยแล้วผมเลยไม่มั่นใจว่ามันจะลงต่อหรือเปล่าซึ่งการลงต่อของมันเนี่ยมันอาจจะมีอยู่ที่โซน ศูนย์สามห้า ถึง ศูนย์สองเจ็ด เลยก็ได้นะครับผมนะผมก็เปิดไม้เล่นๆไว้ตรงนี้เหมือนกันนะอีกไม้หนึ่งคืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะผมคือมันโดน stop loss ผมไปหมดแล้วเรียบร้อยคือตอนนี้คือมันกลายเป็นเงิน <laughs> ยู เอส ดี ไปหมดทั้งพอร์ตเลยนะครับผมเออกลายเป็นว่าแบบเออเราต้องมานั่งรับลึกๆใหม่นะครับผมถามว่าเสียดายกำไรไหมก็เสียดายเนาะบางตัวขาดทุนด้วยซ้ำไป ก็ไม่มีใครชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในตลาดพวกนี้นะก็เอาเป็นว่ามันอยู่ที่การจัดการบริหารการเงินของเรานะครับผมว่ามันจัดการยังไงดีนะโอเคก็ตรงเนี้ยมันมีการพักตัวนะครับผมแล้วมันยังไม่หลุด low หรือว่ามันมีการยก low เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยถ้าดูเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณสัก อี เอ็ม เอ สองร้อย เรียบร้อยนะครับผมมันกระแทกเส้นปุ๊บใช่ป่ะแล้วมันไม่หลุดลงมาอีกเลยนะครับผมแต่ว่ามันอ่าค่อยๆเกาะ อ่า อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าพยายามจะลกยก low ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยยก low ยก low ยก low ไปเรื่อยๆยก low ดัน low ไปแต่ไอเนี่ยแม่งเสียทรงเจอเส้นนี้ปุ๊บ ตายก็อย่างว่านะผมคน cut loss แถวเนี้ยมันก็เยอะนะแล้วก็คนดอยตรงเนี้ยมันก็เยอะอยู่ก็อยู่ที่แผนนะครับผมว่าตอนเนี้ยเราจะเอายังไงกันแต่ว่าได้ก็ดีนะช่วงเนี้ย <laughs> เลียปากเลยโอเค DAR ก็เหมือนเดิมนะผมก็คือถ้าเกิดว่ารับช่วงโซนนี้ได้ก็ถือว่าสวยแล้วแหละคือรับได้ทุกราคาเนาะเพราะว่าตัวนี้ Market Cap ต่ำมากส่วนต่อไปมานานะผมยังทำทรงลงอีกนะ เออยังทำทรงลงอีกแต่ว่าทีเนี้ยอ่าโมเมนตัมของมันนะผมเริ่มแบบเริ่มโค้งแบบ เห็นปะ คือเริ่มมามีความนิ่งของมันแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้คือมันยังไม่ได้แบบลด low ไปนะเห็นปะคือมันลด low ก็จริงแต่ว่าความเร็วความชันของมันเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนแล้วนะผมก็คือเนี่ยมันน่าจะเป็นการพักตัวแล้วแหละเห็นปะอยู่ในเส้นนี้นะครับผมก็ตอนนี้เออรอสัญญาณขาขึ้นอย่างเดียวนะผมสำหรับมานาก็รอกันต่อไปโอเค Axie Infinity นะผมอ่าลงค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะผมแต่ว่าก็ทำทรงเหมือนกับเจ้า Bitcoin เลยนะครับผมทรงเดียวกันเลยแสดงว่าเงินเนี่ยมันก็ยังไม่ไหลมาตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมก็ตีเส้นตรงนี้ไว้ละกันนะ เออเอาไว้สำหรับเป็นไกด์นะครับผมเนี่ยคือตอนช่วงที่มันถล่มเนี่ยมันกลับมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้แต่ว่าทีเนี้ยพอ double bottom เสร็จปุ๊บ Bitcoin ถล่มมันพยายามที่จะกลับตัวไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้นะครับผมมันก็น่าจะมีอะไรที่แบบบ่งชี้ว่ามันจะเบรกเส้นตรงนี้ต่อไปได้นะครับผม เค วาย จี จี หลุมยังเพื่อนหลุมแล้วเพื่อนจะเอากี่หลุมอ่ะเขาว่ากันไปเพราะว่าสังเกตดูนะผมถ้าเกิดเราดู time frame หนึ่ง day เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่พอสมควรแต่ผมไม่เห็นกราฟข้างหน้า ตอนตรงนี้นะผมผมไม่รู้ว่าอ่ามันเข้ากระดานมาตอนไหนแต่เอาเป็นว่านะผมตอนนี้มันน่าจะราคาหลุมแล้วแหละแต่ถามว่ามีโอกาสลงได้อีกไหมมันก็มีโอกาสลงได้อีกนะผมเพราะว่าเอา volume เนี่ยน้อยมาก volume น้อยมากแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ Market Cap เล็กด้วยดังนั้นเนี่ยการขึ้นลงของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะ Impact กับเจ้าตัวพวกนี้ด้วยพอสมควรต่อไป อี เอ็น เจ นะครับผม อี เอ็น เจ นี่ก็เริ่ม อ่าใกล้แล้วนะครับผมใกล้หลุมอ่าเขาเรียกราคาใกล้หลุมอ่า อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่านะครับผมสำหรับใน time frame day เนาะอ่าอันนี้น่าจะแบบไต่เส้นลงมาแล้วก็ลงมาต่อ ถ้าเกิดว่ามันรับอยู่เนี่ยมันก็จะต้องกลับมา sideway ตรงนี้นะครับผมประมาณเนี้ยซึ่งนัยยะสำคัญตรงนี้นะครับผมก็คือ volume ล้วนๆเลย volume ไม่เข้าก็ทุกอย่างจบอ่าวันนี้เราก็ข้ามมาดู Matic ของเราเลยนะครับนะครับผมอ่า Matic เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่ มันมีการยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยยก low ตรงเนี้ยปั๊บขึ้นไปเนี่ยตราบใดที่ยังไม่เกินเส้นตรงนี้นะครับผมก็ยังถือว่าอ่าถือได้อยู่ ยังไม่ต้อง cut นะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยผมเป็นห่วงเรื่องของ อาร์ เอส ไอ มากเลยนะผม อาร์ เอส ไอ เนี่ยอ่ามันทำตัวเป็นแบบ bearish เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ ราคามันขึ้นแต่ว่าไอเนี้ยลง อันนี้อาจจะโดน reset แล้วก็ได้นะครับผมก็ดูทรงไปก่อนนะว่าถ้าเกิดว่ามัน sideway ออกข้างอะไรยังไงเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเค ตอนแรกว่าเนี่ยเนียมันดูแบบมันพุ่งขึ้นแล้วใช่ป่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็หลุดเส้นลงมานะครับผมหลุดเส้นสองแนวเลยเห็นป่ะ แล้วมันมีการกลับขึ้นไป test เส้นแล้วก็ลงมาต่อ อันนี้แสดงว่าน่าจะยังลงต่อก็รับลึกๆเลยละกัน หกจุดสี่ ก็ว่ากันไปเลย เออถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้นะครับเมื่อตัวใครตัวมันแล้วแหละแค่ต่อมา เอ็กซ์ ที ซี นะครับผม เอ็กซ์ ที ซี เนี่ยสัญญาณมันดีดีนะ มาตายตอนจบตรงนี้นะครับผมอ่าเหมือนกาล่าเลย ไม่มีผิดเลยนะผมก็ชนเส้นลงชนเส้นลงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามัน sideway ตรงนี้กรอบนี้ได้นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผม แต่ทีเนี้ยเอาจริงๆเนี่ยมันเนี่ยทำตัวยก low เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออมันยังเป็น convergence อยู่นะ แต่ไอเนี่ยก็ยังเป็น convergence เห็นป่ะ คือมันอาจจะลงมาแบบพักตัวก่อนนะผมเพื่อเพื่อสะสมแรงซื้อแล้วก็ดีดขึ้นไปต่อ อะไรอย่างเงี้ย เอ็กซ์ ที ซี เนี่ยน่าน่าน่าสนใจนะครับผมตอนเนี้ยโอเคต่อไป Dogecoin นะครับผมอ่าตอนแรกว่าจะไม่พูดถึงแล้วนะครับผมเผื่ออะไรอย่างเงี้ยเออเผื่อลืมอ่าอีลอนมัสก์ทวีตว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาจะรับละพุ่งขึ้นทันที พุ่งขึ้นแล้วใคร FOMO เส้นนี้ตีมือเลยนะ เออ เห็นป่ะ คือตอนที่เขาทวีตนะครับผมเขาจะสังเกตได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะมี ที เอ ด้วยพอสมควร คือราคาเนี่ย มันกลับมาแบบเนี้ย เออ เนี่ยเขาเรียกว่าสร้างกราฟชัดเจนเลยนะผม แต่ว่าทีเนี้ย <laughs> เห็นเส้นนี้ไหมคือผมตีเส้นนี้ไว้ตั้งนานนมแล้วนะผม พอมันชนปุ๊บร่วงต่อ แต่ก็มีน้องใน Facebook ผมนะครับผมเขาบอกว่าไอเนี่ยมันกำลังจะเป็นขาขึ้น ไม่รู้ว่าขึ้นจริงเปล่า เพราะว่าสภาพดู time frame week เนี่ย มันฟอร์มตัวค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรนะครับผม ถ้าพูดกันตาม ที เอ อย่างเดียวนะครับผมไม่คุยถึง Fundamental อะไรพวกนี้นะครับผม มีคนบางคนเนี่ยกาวไปถึงร้อยบาทแล้ว เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน คือขนาดช่องเนี้ย ดมกาวทุกวันนะเว้ย ยังไม่กล้าพูดว่าแม่งจะไปถึงหนึ่งร้อยบาทเลย <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมครับผมอ่า fundamental ของมันเนี่ย พูดตาม ที เอ นะ ตาม ที เอ อ่ะมันมีโอกาสถึง แต่พื้นฐานเหรียญของมันนะครับผม มันไม่มีโอกาสถึงเลย เพราะว่าหนึ่งนะครับผม ถ้า Bitcoin เนี่ย มันไม่พุ่งขึ้น ไอเนี่ยมันไม่พุ่งตามแน่นอน ถูกไหมแล้ว Market Cap ของมันเนี่ย จะเกิน Bitcoin ไม่ได้นะผม เพราะว่ามันมี Bitcoin Dominant คุ้มหัวอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์โอเคป่ะ แล้วไอ้ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นอ่ะ มันจะต้องเงินออกไปเอาคอยอีกตั้งกี่หมื่นกี่พันตัวก็ไม่รู้นะ ก็เลยแบบ เอ้ย มึงจะกาวมึงวางสติไว้ก่อน มึงวางสติไว้ แล้วก็เอากาวเนี่ยเข้าหัวต้มแดกก่อน โอเคป่ะ ใจเย็นๆ ถ้าเกิดเชื่อก็เรื่องของคุณเลยแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมไม่เชื่อนะ ถ้าเต็มที่เนี่ย เอาเต็มๆเลยนะ ประมาณ ศูนย์จุดแปด ก็จะอึกแล้วอ่ะ เออ ศูนย์จุดแปด ดอลน่ะ เกือบเกือบสามสิบ บาทอย่างเงี้ย คือแบบ เออ โอกาสถึงอ่ะ อันเนี้ยมีมีโอกาสถึงอยู่ เพราะว่ามันไม่เคยแลบหัวข้างล่าง ถูกป่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นต่อมีสูง แต่มึงไม่ต้องไปหวังว่าหนึ่งดอลอะไรพวกนั้นเป็นไปไม่ได้เว้ย เข้าใจไหมเด้งเส้นเดียวไม่นับว่าเป็นขาขึ้นนะจำไว้นะครับผมทุกคนโอเคป่ะ ถ้าเด้งเส้นเดียวแบบประมาณว่า time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย time frame สี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย หรือบางคนเนี่ยแม่งชอบแคปมาหนึ่งนาทีมึงแคปเชี่ยอะไร ปวดประสาทไอ้พวกนี้นี่ เออทำเขาตื่นตกใจไปหมด <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม ขอให้ทุกคนนั้นไม่เสียเยอะละกันนะ โอเค แล้วก็ขอให้ได้กำไรใน cycle ใหญ่หน้านะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับผม รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆมั่ว